สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอของ Instagram นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป reel คลิป short นะผมจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันได้เลยนะ ก็ให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะเพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางจอเพื่อนๆจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะ เลือกในส่วนของ Instagram นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผม ก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนๆเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มวิววิดีโอ Reels TV ตรงนี้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม ลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ ก็เป็นคลิปนี้นะผมตอนนี้600วิวนะครับ Copy มาได้เลยนะ600วิวนะครับวางลิงก์ได้เลยนะผมเอาใส่จำนวนที่ต้องการนะครับ เพิ่มไปสัก 1,000 วิวแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกัน ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่นะเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับด้านล่างตรงนี้นะเป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยนะมันจะขึ้นสีเขียวๆว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะผม True Money Wallet Cryptocurrency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะ ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น QR code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วยอดเงินของเพื่อนๆนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะประกอบรายละเอียดต่างๆไปนะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยหรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์นี่นะคลิกเข้าไปนะผมแล้วเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ 500 บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผม เอามาถึง 400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะดีจริงๆนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะ ตอนนี้ผมว่ายอดวิวของเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมขอไปเช็คดูนะครับตอนนี้ 600 วิวนะผมก็ต้องกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ เรียบร้อยนะผมจาก 600 เป็น 1,300 เลยนะผมกำลังทยอยเพิ่มให้กับเราเลยนะผมก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมเว็บไซต์ KM-SOCIAL นะครับ เดี๋ยวผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดวิวเพิ่มตามที่สั่งไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากเลยนะผมก็รอไม่ถึง 5 นาทีเลยนะยอดวิวก็เพิ่มมาแล้วนะผมในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIAL ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดวิวยอดคลิปอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมนอกจาก Instagram ที่ผมพาเพื่อนๆทำไปนะผม YouTube TikTok Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ